สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับ ปัญหาเรื่องของเนื้อโคเถื่อน หรือว่าโคเถื่อนที่นำเข้าราชอาณาจักรไทยนั้น เป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข ตอนนี้รัฐบาลนะครับพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็คือคิดว่ายกเอาประเด็นนี้นะครับนะ ก่อนหน้านี้มีการที่จะปราบปรามหมูเถื่อนนะครับ แล้วก็มีผลงานอย่างประจักษ์นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นคิวของ เกี่ยวกับการนำเข้าโคเถื่อนนะครับ ถึงคิวโคเถื่อนนะครับ นายกสั่งปราบลักลอบนำเข้าบี้ศุลกากรปศุสัตว์ จังหวัดตรวจเข้มงวดนะครับ ซึ่งเป็นข่าวจากแนวหน้านะครับ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับโฆษกรัฐบาลเผยนายกสั่งทุกหน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะ กรมศุลกากรนะครับปศุสัตว์จังหวัดศุลกากรและก็ปศุสัตว์จังหวัดเร่งแก้ปัญหาลักลอบนำเข้าเนื้อวัวเถื่อนอย่างเด็ดขาด สร้างความเชื่อมั่นนะครับ เกี่ยวกับสินค้าปศุสัตว์ไทยเพื่อการส่งออกลดการกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่านายกนะครับมีความให้ความสำคัญกับเกี่ยวกับการปราบปรามเนื้อเถื่อนนะครับ โดยเฉพาะนะครับเนื้อสุกรและเนื้อวัว ในประเด็นนี้นะครับผมคิดว่าเกี่ยวกับการ สกัดกั้นนะครับการนำเข้าโคเถื่อนจากต่างประเทศนะครับที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายน่าจะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับนายชัย วัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงปัญหานายทุนลักลอบนำเข้าเนื้อวัวเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา ในประเทศโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรเห็นไหมครับ มีการ ซิกแซกนะครับเกี่ยวกับนายทุนต่างๆ และการกักโรคปี ละไม่ต่ำกว่า 100,000 ตัน โดยบางส่วนของเนื้อวัวเถื่อนจะถูกนำมาขายให้กับประชาชนในประเทศ และก็บางส่วนนี้ นำส่งออกนอกราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งนายกรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะแก้ไขปัญหานี้ นายเศรษฐาทวีสินนะครับ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การคลังสั่งการให้แก้ปัญหาแบบบูรณาการ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งศุลกากรและก็ปศุสัตว์จังหวัดนะครับ ให้ มีความ รอบคอบในการปราบปรามนะครับ ปราบปรามการลักลอบเนื้อวัวผิดกฎหมาย รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังรอบคอบในการตรวจสอบความถูกต้อง และความชัดเจนของเอกสาร แสดงการนำเข้าสินค้าและกักกันโรคตามกฎหมาย รวมทั้งเร่งสร้างความเชื่อมั่นต่อสินค้าปศุสัตว์ของประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับ โดย ข่าวเขาได้บอกว่านะครับนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการทำงานในการเชิงบูรณาการนะครับมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะสกัดกั้นนะครับการนำเข้าโคเถื่อนหรือเนื้อโคเถื่อนอย่างจริงจังนะครับผมคิดว่าถ้านโยบายนี้นะครับทำแบบต่อเนื่องและยั่งยืนผมเชื่อว่านะครับราคาของโคไทยนั้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน โฆษกประจำสำนักนายกกล่าวว่านะครับการลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์เถื่อน ส่งผลต่อประเทศและก็กลไกการตลาดของเกษตรกร พี่น้องผู้เลี้ยงวัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกลไกตลาดและความน่าเชื่อถือของสินค้าปศุสัตว์ที่ส่งออกของไทย ซึ่งนายกนำประเด็นส่งขายเนื้อสัตว์ของไทยหารือกับผู้นำต่างชาติอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการขยายตลาดเห็นไหมครับว่าตัวนี้นายกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับหรือรัฐบาลก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจก็พยายามที่จะหาลู่ทางในการที่จะส่งนะครับโคนะครับออกนอกราชอาณาจักรนะครับเป็นการส่งออกโคหรือเนื้อโคนะครับ ซึ่งนายกนำประเด็นการส่งขายเนื้อสัตว์ของไทยหารือกับผู้นำต่างชาติ อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อขยายตลาดเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรไทยนอกจากนี้นายกยังกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการความร่วมมือเพื่อปราบปรามการลักลอบเนื้อเถื่อนอย่างรวดเร็ว เด็ดขาดและเข้มงวดตามนโยบายรัฐที่ประกาศสงครามกับสินค้าการเกษตร ที่ผิดกฎหมายพร้อมทั้งดำเนินการตรวจสอบพิธีการศุลกากรและการกักโรคให้ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นไปตามหลักสุขอนามัยเพื่อไม่ให้เกษตรกรไทยได้รับผลกระทบจากราคาเนื้อวัวที่ตกต่ำขจัดความเสี่ยงด้านสุขภาพ อนามัยต่อประชาชนผู้บริโภครวมทั้งเร่งสร้างความเชื่อมั่นต่อสินค้าส่งออกด้านการเกษตรปศุสัตว์ของไทยนะครับเป็นแนว โน้มที่ดีนะครับ เพื่อนๆผู้เลี้ยงวัวนะครับหรือเกษตรกรบ้านเราที่เลี้ยงวัวอยู่นะครับให้ อดทนรอนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าอนาคตนี้เนื้ออุโคนี้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนหรือว่า วัวเป็นตัวนี้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าในประเด็นปัญหาดังกล่าวนะครับก่อนหน้านี้คุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายก ฝ่ายการเมืองออกมาเปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโค เนื้อว่าราคาโคเนื้อตกต่ำมากจากราคาแต่ก่อนนะครับ100 บาทลงมา70 บาทขณะที่เนื้อวัวหน้าเขียงราคาสูงขึ้นถึง300 บาทห่างกันถึง3เท่าส่งผลให้เกษตรกรเดือดร้อนจากราคาตกต่ำ เพราะเท่ากับขาดทุนที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากมีนายทุนนะครับลักลอบการนำเข้าเนื้อวัวจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาในประเทศไทยบางส่วนขยายในประเทศบางส่วนเตรียมส่งออกไปยังประเทศที่มีคำสั่งซื้อนะครับนายทุนไม่ธรรมดานะครับก็คือเขาจะขายในประเทศด้วยนะครับนำเข้า เนื้อโคเถื่อนไม่พอนะครับก็พยายามที่จะส่งออกไปขายยังตามออเดอร์ไปยังต่างประเทศด้วย ในแต่ละปีมีการลักลอบขนเนื้อวัวเข้าประเทศไทยไม่ต่ำกว่าปีละ 100,000 ตันนะครับ 100,000 ตัน และเนื้อวัวเหล่านี้ไม่ผ่านพิธีศุลกากร ไม่มีการกักโรค โดยเฉพาะเรื่องโรคปากเท้าเปื่อย ส่งผลให้ประเทศคู่ค้าของไทยยุติการสั่งซื้อ เนื้อวัวในประเทศไทย เหตุว่ากลัวว่าวัวเป็นโรค นายสมคิดยังกล่าวอีกว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดของหน่วยงานก็คือ ที่เกี่ยวข้องก็คือต้องทำงานด้วยความโปร่งใสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเองนะครับ ไม่ควรที่จะมีเอี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งศุลกากรและปศุสัตว์จังหวัด รวมทั้งตรวจสอบให้ชัดเจนว่า เอกสารที่สำแดงสินค้าถูกต้องหรือไม่ ได้นำอะไรเข้ามาในราชอาณาจักรบ้าง เพราะมีบางครั้งแสดงเอกสารระบุว่านำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ในตู้คอนเทนเนอร์มีแต่เนื้อวัวนะครับ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบต้องกักเนื้อไว้ตามกฎหมายคือ 20 วันนะครับ ไม่ใช่กักเพียง 5 วันก็ปล่อยไป หากไม่เร่งแก้ตลาดเนื้อวัวไทยจะตกต่ำอีกนาน เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวจะเดือดร้อนหนักมากกว่านี้ สรุปแล้วนะครับในประเด็นนี้นะคือรัฐบาลนะครับ ก็มีการ เร่งทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการที่จะปราบปรามเนื้อเถื่อนนะครับโดยในรอบนี้นะครับจะให้ความเข้มข้นในเรื่องของ การปราบปรามเนื้อโคเถื่อนนะครับ โดยที่มีการทำงานแบบบูรณาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำชับนะครับ แล้วก็การ ดำเนินทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อผู้กระทำความผิด ซึ่งมีการทำงานแบบบูรณาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์จังหวัดเองกรมศุลกากรจังหวัดเอง ถ้ามีเครือข่ายที่เข้มแข็งนะครับ มีการดำเนินการที่ชัดเจนโปร่งใส ผมเชื่อว่าราคาโคไทยหรือเนื้อไทยนั้น เนื้อโคไทยนั้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับ มานำเสนอข่าวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ